เฮ้ยตื่นหน่อยตื่น <coughs> ตื่นตื่น เฮ้ยอย่าเพิ่งหลับ เฮ้ยไม่นะ เออตาโต ใครวะใครเรียกกูวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลับเอาง่วงง่วงเอาตาปือตาปือ ใกล้ไปปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันหลับเลย เอากระสับกระส่ายเมายา
อู้
หลับดิ แหมที่มีกล้องถ่ายแล้วไม่หลับนะ
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งลูก
แล้วจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาปือตาปือหายไปครึ่งนึงละปิดปิดเออง่วง
ง่วงหลับ
หลับจริงดิ เฮ้ยใช่ปะอ้าวไม่ตื่นด้วย แฮ่ เฮ้ย เออตื่นเลย เอาตาปือตาปือ ทุย